ฝันพยากรณ์ ทำนายฝันบอกเหตุดีเหตุร้าย พร้อมด้วย ตัวเลขนำโชคจากความฝัน ฝันว่าถูกจับ หรือถูกจองจำ ทายว่าจะพ้นเคราะห์หรือจะมีโชคลาภทางการเสี่ยง ในทางตำราให้สังเกตว่า ในฝันถ้าได้รับความตกใจอย่างมาก จะได้รับโชคลาภมากตามส่วน เลขเสี่ยงโชค 7 5 7 6 2 7 5 5 7 6 และ 577 จับเจ่า ฝันว่าตัวเองนั่งจับเจ่าอยู่คนเดียวในที่เปลี่ยว หรือในห้องเพียงลำพัง ทายว่าจะต้องมีการโยกย้ายที่อยู่ หรือได้ไปทำงานในที่ไกลๆ ไม่มีเลขเสี่ยงโชค จันทร์ทรงกลด จันทร์ทรงกลด ฝันเห็นพระอาทิตย์ พระจันทร์ทรงกลดเปล่งรัศมี ทายว่าสตรีมีครรภ์จะได้รับบุตร จะได้คลอดบุตรเป็นบุตรชายที่เป็นศรีสง่าแก่วงศ์ตระกูล หรือผู้ที่ฝัน จะมีโชคลาภอุดมสมบูรณ์ เลขเสี่ยงโชค 0 9 0 8 1 0 9 1 8 9 และ 898 แจกัน ฝันว่าได้รับของขวัญเป็นแจกันคู่ หรือได้รูปคำจับต้องแจกันงาม ทายว่าถ้าเป็นชายโสดจะได้พบเนื้อคู่ ถ้าเป็นหญิงโสดจะมีผู้สู่ขอ ถ้าเป็นครอบครัวแล้ว จะได้บุตรหัวแก้วหัวแหวน ซึ่งเป็นสง่าราศีแก่วงศ์ตระกูล เลขเสี่ยงโชค 2 7 7 7 7 9 2 7 9 และ 779 จำปาจำปี ฝันว่าได้ดอกจำปีหรือดอกจำปา ทายว่าเป็นความฝันที่ดี ผู้ฝันจะได้รับความสุขจากชีวิตภายในครอบครัว หรือได้โชคได้ลาภในหน้าที่การงาน เลขเสี่ยงโชค 7 8 2 6 2 87 875 และ 887 ครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ได้รับชมและรับฟัง สำหรับในครั้งต่อไปเราจะมานำเสนอความฝันเกี่ยวกับอะไร ขอเชิญทุกท่านติดตามตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้